สวัสดีครับ ผมเซลล์นัทจากบริษัท ISUZU Terminal นะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ วันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ เช้าๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าบริษัทเรานะครับ อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับ บริษัทเราทำอะไรบ้างนะครับ ให้ลูกค้ามั่นใจนะครับ เมื่อมาใช้บริการของบริษัท ISUZU Terminal นะครับ สาขาบางนากม 14 แห่งนี้นะครับ สิ่งแรกที่ลูกค้าเข้ามานะครับ เมื่อเข้ามาใช้บริการที่บริษัทนะครับ เราจะมีจุด เจลล้างมือนะครับ เป็นแอลกอฮอล์นะครับ
เสร็จแล้วใช่ปะ
พนักงานก็ต้อง
มันเป็นที่อู่แล้วอ่ะกำลังทำอยู่อ่ะ
ใช้ทุกวันนะครับ ตรงนี้นะครับ
เขาก็รอจดทะเบียนอย่างเดียวเลยอ่ะ
เมื่อสแกนนิ้วแล้วก็ต้องมา
ไม่ใช่
ทำการฆ่าเชื้อตรงนี้นะครับ บริษัทเทอร์มินอลเราเป็นบริษัทที่ได้มาตรฐานนะครับ ได้รางวัล บริการยอดเยี่ยมเมื่อปี 2019 นะครับ รับรางวัลเมื่อต้นเดือนนี้เองนะครับ ยังไงเราก็ต้องอยู่ในมาตรฐานนะครับโควิด 2019 ร้ายแรงมากนะครับ เราต้องมีการฆ่าเชื้อนะครับ ทุกวันนะครับ เป็นกิจวัตรประจำวันของพนักงานขาย หน้ากากอนามัยต้องสวมใส่ทุกคนนะครับ เป็นกฎกติกาของบริษัทนะครับ สร้างความมั่นใจให้สำหรับลูกค้านะครับ ลูกค้าไม่ใส่ไม่เป็นไรนะครับ แต่พนักงานขายเราใส่ทุกท่านนะครับ ช่วงเช้าเราก็จะมีการเตรียม น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ เพื่อทำความสะอาดตามจุดต่างๆนะครับ ที่เราคิดว่าลูกค้าหรือพนักงานขายจะต้องสัมผัสนะครับ
มันไม่แน่นจมูกเกินไป
รับรองได้นะครับ มาซื้อรถกับเรานะครับ เราฆ่าเชื้อทุกวัน เทอร์มินอลนะครับฆ่าเชื้อทุกวัน
เยอะไปฉีดที่นัดก่อนเลย
ไว้ อันนี้นับเป็นน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างดีนะครับ
เราไม่เป็น เราไม่เป็นเราไม่เป็น
ถ้าเราไม่ตรวจเราก็ไม่เป็นไม่เคยไม่ตรวจ
ไม่ได้เราไม่ตรวจเราต้องใส่
ลูกค้าสบายใจได้นะครับ มาดูรถโชว์ของเรานะครับ ทุกคันนะครับ เรามีการฆ่าเชื้อช่วงเช้าให้ทุกวันนะครับ แม้กระทั่งล้อรถนะครับ เผื่อลูกค้าสัมผัสจับยางนะครับ ขอบประตูที่จับประตูนะครับ เจ้าหน้าที่เราทำการฆ่าเชื้อให้เลยนะครับ สบายใจได้ครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ มาดูรถที่เรานะครับ เรามีจุด ทำความสะอาดหลายจุดนะครับ แล้วก็เจลล้างมือมีครบ มีพร้อมครับ มีเยอะเลยครับ สิ่งที่ไม่มีอย่างเดียวคือแมสนะครับต้องเอามาเองนะครับเพราะว่าพวกเราก็ หาลำบากจริงๆนะครับ ลูกค้าเข้าแต่เช้าเลยนะครับวันนี้นะครับ8 โมงเองนะครับ ยังไง ISUZU เราก็เป็นโชว์รูมที่มีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับเรื่องความสะอาดความปลอดภัยทุกๆอย่างนะครับลูกค้าสบายใจได้นะครับ ทุกสาขาทุกโชว์รูมของ ISUZU เรานะครับ มีการฆ่าเชื้อนะครับ ให้ทุกวันนะครับ อย่างเช่นเราลูกค้ารายนี้นะครับที่กำลังจะส่งมอบก็มีการฆ่าเชื้อให้ทั้งภายนอกและภายในเรียบร้อยแล้วนะครับ